สวัสดีค่ะ หญิงเป็นเจ้าของร้านดอกไม้หญิงใหญ่ฟลาวเวอร์นะคะ ร้านหญิงมี สอง สาขานะคะ ก็คืออยู่ตรงใกล้กับโรบินสันแอร์พอร์ตเชียงใหม่นะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็คืออยู่ติดกับโรงเรียนปริ้นค่ะ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แชร์จากประสบการณ์จริงนะคะ ก็คือว่าหญิงมีลูกชายที่กำลังจะตัดสินใจเข้ามหาลัย ซึ่งแบบว่าเขาก็ชอบอยู่ประมาณ สอง แขนง อันนึงก็คือชอบจิตวิทยา อีกอันนึงเนี่ยคือเขามีความสามารถทางสถาปัตย์เนาะ แล้วก็แบบว่าลูกก็โลเลมากเลยลังเลมากนะคะ ว่าเอ้ยตัวเองจะไปทางไหนดี พอมาเจอกับทางพี่หนุ่มนะคะ จากไฟยูก็คือพี่หนุ่มก็แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็พอรู้เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยก็แบบว่าเอ้ยเรื่องของลายมือเนี่ยมันไม่เหมือนใครในโลก เป็นบุคลิกเฉพาะของบุคคลนั้นๆเลย พอพี่หนุ่มแนะนำแบบนี้แล้วก็เลยพาน้องมาสแกน สแกน สิบ นิ้วเลยค่ะ น้องเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของการใช้ตา เราก็ไม่เข้าใจ ตอนแรกก็คือแบบว่าใช้ตามันจะมีประโยชน์ยังไง แล้วเราจะตัดสินใจยังไงต่อ พอเรารู้แล้วเนี่ยก็คือเราก็มาจบเรื่องของเขาตัดสินใจเรียนสถาปัตย์ แล้วก็ตอนนี้ก็คือว่าเขาสามารถที่จะสอบติดคณะสถาปัตย์ของมช.ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณไฟอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหญิงเอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์กับลูกเนาะ เพราะว่าคือบางครั้งเนี่ยเราเราไม่รู้ว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยเขาเกิดมาเนี่ยเขามีศักยภาพยังไงติดตัวมา แล้วก็เขามีเขาเรียกว่าบุคลิกพิเศษของเขาอะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้พอเรารู้ว่าเขาเป็นคนใช้ตาเก่งเนี่ย เรารู้แล้วว่าถ้าเราไปกอดเขาอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะไม่ได้ชอบเท่าเราอะมาพิมพ์หาเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยพอรู้แล้วเนี่ย เวลาให้กำลังใจลูกง่ายๆเลยก็คือว่าหญิงมักจะพิมพ์หาลูก ไอ้เป็นยังไงบ้างส่งสติกเกอร์อีโมจิอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะบอกว่าเขาชอบมาก ชอบมากที่เราได้สื่อสารกับเขาแบบนี้ก็คือไฟยูก็เป็นคำตอบในเรื่องนั้นเหมือนกัน ก็คือความสัมพันธ์ของเราระหว่างความเป็นแม่เป็นลูกและการสื่อสารของเราก็ดีขึ้นด้วย ให้แชร์จากประสบการณ์ก็คือว่า ลายนิ้วมือเหมือนกับลายแทงอะค่ะ ลายแทงเหมือนกับเขาเรียกว่าทิศทางในการใช้ชีวิตของเขาเนี่ย คือตอนที่ทางไฟอยู่ทำประเมินมาให้เนี่ย เขาให้หญิงมาเป็นเล่มเลยนะ คือพอเราอ่านแล้วเรารู้สึกเลยว่าถ้าเรารู้อยากรู้จักคนคนนี้ คือเราเปิดแล้วก็เราก็ศึกษาเขาได้จากแบบเรื่องราวที่นิ้วมือมันบอกเลยอะเพราะฉะนั้นก็คือว่าการสแกนครั้งเดียวอะค่ะ มันทำให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไร หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาคนนั้นเป็นคนที่คุณรัก คุณจะต้อง support เขายังไงให้แบบว่ามันไปถูกทาง หญิงว่ามันโคตรคุ้มค่ะพี่หนุ่ม ก็อยากจะแบบว่าฝากถึงทุกท่านนะคะ ที่กำลังลังเลอยู่อะค่ะ ก็คือว่าหญิงอยากชวนทุกท่านนะคะ ก็ลองอ่าทำสแกนลายนิ้วมือกับไฟยูดูอะค่ะ ดีมากค่ะ